ต้องบอกก่อนเลยว่าไฮไลท์ของนี่นะคะ คือการปิ้งขนมปังแบบโบราณนั่นเอง นี่เลยคือไฮไลท์ของที่นี่เลยค่ะ โอ้โห เนื้อเยอะมาก นี่ขนาดยังไม่กินนะคะ แค่จับอย่างเดียวอะยังกรอบเลยอะ และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่สำคัญของร้านนี้เลย นั่นก็คือเมนูน้ำ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ LIN AROUND THE WORLD ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้นะคะ ไม่ว่าอะไร ไอรินจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดู ได้เห็นในแบบสไตล์ของไอรินเองค่ะ และวันนี้นะคะ ไอรินก็อยู่ที่ตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์นั่นเอง วันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเราจะมาเอาใจสายหวานกันบ้างดีกว่าค่ะ และตอนนี้นะคะ ไอรินอยู่ที่ร้านจงเจริญขนมปังปิ้งโบราณเตาถ่านนั่นเองค่ะ บอกเลยว่าร้านนี้นะคะเป็นตำนานมากเพราะว่าคนมากินเยอะมาก เพราะฉะนั้นจะเด็ดขนาดไหน เราไปดูกันเลย ต้องบอกก่อนเลยว่าไฮไลท์ของนี่นะคะ คือการปิ้งขนมปังแบบโบราณนั่นเอง ซึ่งการปิ้งวิธีนี้นะคะ จะทำให้รสชาติมีกลิ่นหอม เพราะฉะนั้นเราอย่ารอช้าไปชิมกันเลยค่ะ เรามาดูกันที่ชิ้นแรกกันเลยดีกว่า นี่เลยชิ้นแรกนะคะ น่าจะเป็นชาไทยคือไฮไลท์ของที่นี่เลยค่ะ โอ้โห เนื้อเยอะมาก นี่ขนาดยังไม่กินนะคะ แค่จับอย่างเดียวอะยังกรอบเลยอะเรามาฉีกข้างในให้ดูดีกว่า โอ้ เรามาลองชิมกันว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร เริ่มเลย หืมขนมปังเขามีความกรอบ มีความนุ่มมากทุกคน แล้วเนื้อชาไทยคือหอมมาก สมกับที่เป็นไฮไลท์ของร้านนี้เลยค่ะทุกคน ไฮไลท์ของร้านนี้ตัวเด็ดอีกตัวหนึ่งเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ เป็นไส้สังขยา โอ้โห เนื้อเยอะมาก โอ้โห เนื้อเยอะมากทุกคน เห็นปะ เรามาชิมกันว่ารสชาติจะเด็ดขนาดไหน ทุกคนหอมสังขยามาก แล้วคือกลิ่นเขาเข้มข้นมากทุกคนดูเนื้อดิ เนื้อเยอะมากอ่ะ มาเราไปดูกันที่ชิ้นต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน เลยชิ้นต่อไปนี่ว่าร้านเนี้ยน่าจะเป็นไฮไลท์ทุกตัวเลยนะนี่โอ้โหเนื้อฝอยทองคือเยอะมากดูดิกินเลยเนาะ เขามีข้าวแบบหวานๆอ่ะอร่อยจริงดูดิเขามีครีมด้วยเห็นปะเอาจริงสามตัวเนี้ยให้คะแนนสิบสิบเท่ากันหมดเลยนะเด็ดจริงๆนะทุกคน ความลับของที่นี่นะคะก็คือไส้ครีมขนมปังที่นั่นเองต้องบอกก่อนว่าที่นี่นะคะเป็นตำนานค่ะตั้งแต่รุ่นยายรุ่นแม่แล้วก็รุ่นลูกจึงทำให้รสชาติขนมปังที่นี่นะคะเป็นเอกลักษณ์เราไปกินรสชาติต่อไปกันเลยดีกว่า และเมนูต่อไปนะคะนี่เลยค่ะเป็นเมนู two-tone นะคะเขาจะมีสองสีสีแรกนะคะจะเป็นชาไทยและสีสองก็จะเป็นสังขยานั่นเองเพราะฉะนั้นไอรีจะเริ่มกินชาไทยก่อนเรามาเริ่มกินกันเลยเริ่มเลยนะคะ โอ้โห ไส้เยอะมากทุกคนดู อืม ไส้เข้มข้นมากแล้วก็มีความหวานแล้วก็ได้กลิ่นชาไทยด้วยทุกคนต่อไปเราไปกินรสชาติสังขยากันนี่เลย โอ้โห สังขยาก็เด็ดอะชาไทยก็เด็ดสังขยาคือหอมมากอร่อยมากอันนี้คืออร่อยไม่แพ้กับชาไทยเลยนะ และนี่คือเมนูขนมปังของร้านจงเจริญนั่นเองค่ะและอีกหนึ่งไฮไลท์ที่สำคัญของร้านนี้เลยนั่นก็คือเมนูน้ำจะน่าสนใจขนาดไหนเราไปดูกันเลยค่ะ กินขนมปังหวานๆแล้วเรามาเพิ่มความหวานด้วยเมนูน้ำที่นี่กันต่อเลยโดยเมนูน้ำที่นี่นะคะเขาก็มีให้เลือกเยอะมากโดยเขาจะชงใหม่ทุกแก้วสีสันดูน่าทานไม่แพ้สีไส้ของขนมปังเลยค่ะหรือจะเป็นเมนูกาแฟซึ่งทางร้านเนี่ยเขาสกัดด้วยหม้อโมกาพอตแบบแก้วต่อแก้วเลยจึงทำให้รสชาติเข้มข้นโดดเด่นไม่แพ้กาแฟแบรนด์ดังๆเลย สุดท้ายนี้นะคะไอรินก็มี gift voucher จากร้านจงเจริญมาแจกแฟนๆด้วยนะเพียงแค่ร่วมสนุกโดยการแชร์คลิปนี้ไป Facebook ตัวเองแล้วตั้งเป็นสาธารณะพร้อมแท็กชื่อเพื่อนสามคนจากนั้นแคปหน้าจอส่งมาที่ LINE ไทกูเราจะสุ่มผู้โชคดีขึ้นมารับไปเลย gift voucher จำนวนสามใบใบละสองร้อยบาทมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะ โอ้โห อิ่มมากทุกคน บอกเลยว่าสำหรับใครนะคะ ที่อยากมากินนะคะ แนะนำเลยว่าต้องมาร้านนี้เลย จงเจริญขนมปังปิ้งเตาถ่านนั่นเอง บอกเลยว่าร้านนี้เด็ดจริงๆค่ะ วันนี้ก็อิ่มมากๆ ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ